สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับสู่รายการ Business First นะครับธุรกิจทางนำวันนี้ผมจะพาพี่น้องทุกท่านเนี่ยมาพบกับธุรกิจหนึ่งของพี่น้องมุสลิมเราน่าสนใจเหลือเกินเป็นธุรกิจที่ผมเองเนี่ยพอรับรู้ว่าทีมงานจะพาให้ผมพามาเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าตื่นเต้นมากวันนี้บรรยากาศที่ผมมาอยู่ตรงนี้ดูเหมือนเป็นป่าๆนะฮะทำไมผมถึงมาอยู่ณจุดนี้เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับธุรกิจนี้ครับเป็นธุรกิจที่บอกว่าธุรกิจในการดูแลต้นไม้ ดูแลโดยรุกขกร รุกขกรหมายถึงอะไรเออผมได้ยินแล้วก็แปลกใจแล้วมุสลิมเรามีการรับทำงานในส่วนนี้ด้วยเหรอเพราะฉะนั้นวันนี้ผมพาไปพบกับพี่น้องที่เราดูแลทำงานในธุรกิจนี้ครับไปพบกับเขากันครับ นู่นนะครับพี่น้องลิบๆอยู่ตรงนู้นนะครับเห็นทีมงานกำลังทำงานกันอยู่นะฮะเดี๋ยวผมพาไปรู้จักกับพวกเขาไปคุยกับพวกเขาเข้าใจว่าเรียกกทมมาดูแลด้วยซ้ำนะแต่ปรากฏว่ามีอาชีพนี้และคำว่ารุกขกรนี่เป็นสิ่งที่ผม Amazing มากจะเป็นยังไงเนี่ยมาเจอเขาครับสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม
มาชาอัลลอฮ์ อ่ามานี่ครับพี่น้องของเราชื่ออะไรครับผม
ชื่อฮารุนครับ
อ่านามสกุลครับ
อ่า ขาวแดงครับ
คุณฮารุนขาวแดงนะฮะเดี๋ยวเราไปนั่งคุยว่างไหมฮะเนี่ยพี่
ได้ได้ครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมอัลฮัมดุลิลละห์
ก็เรื่อยๆครับ
ทำงานเนื้อตัดต้นไม้เนี่ยสูงมากเลย
ใช่ครับผม
เดี๋ยวผมขออนุญาตให้คุณอรุณไปคุยกับผมหน่อยแล้วให้พี่น้องได้รู้จักด้วยว่าอาชีพนี้คืออะไรที่สำคัญเนี่ยนี่นะครับ
ได้ครับ
ตัดแต่งต้นไม้โดยรุกขกร มันคืออะไรแล้วมีความเชี่ยวชาญยังไงใครที่สามารถทำได้ใครที่อยากจะใช้บริการต้องเป็นแบบไหนงั้นเดี๋ยวเราไปนั่งหาที่นั่งคุยกันดีไหมครับพี่
ได้ได้ครับได้
อ่าโอเคครับผมไปครับ
ครับผม
ครับ ครับเดี๋ยวเราไปรู้จักทำความรู้จักกับพวกเขากันดีกว่าครับเชิญครับพี่ครับแนะนำตัวนิดนึง
เอ่อ ชื่อหรน ขาวแดงครับ
พี่ฮารุนนะครับอ่าหรือพี่ฮารุนนั่นเองนะครับอีกท่านหนึ่งครับ
ครับผม ใช่ครับ
อ่าผมกันกรลักษณ์ครับ
อ่าคนนี้พี่กันนะครับท่านพี่กันเนี่ยเป็นเป็นพี่น้องชาวพุทธด้วยนะฮะอัลฮัมดุลิลละห์อย่างที่เรารู้นะครับเราไม่ได้จำกัดว่าต้องศาสนาใดขอให้เป็นคนไทยแล้วก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องวิกฤตโควิดต่างๆหรืออยากจะให้ใช้บริการของพี่น้องของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจแบบนี้น่าจะไม่ค่อยมีใครรู้ว่ามีอยู่ในผืนแผ่นดินไทยด้วยผมเคยดูสารคดีเมืองนอกเนี่ยเขามีกันนะครับแต่ว่าเพิ่งมาเห็นเนี่ยโอ้โหตัดต้นสนสูงๆตัดต้นไม้สูงๆก่อนที่ผมจะไปให้ท่านทั้งสองแนะนำตัวเนี่ยผมขอถามคำหนึ่งก่อนเลยผมเห็นที่ที่ชื่อของพี่เนี่ยเขียนว่ารุกขกร รุกขกรหมายว่าอะไรครับหมายถึงอะไร
เอ่อ โดยความเข้าใจทั่วไปคำว่ารุกขกร ก็จะมีต้นไม้กับคนบวกกันครับ
ผมนึกถึงรุกขเทวดา
ใช่ ถูกต้องครับ รุกขเทวดา
<laughs>
ใช่ ถูกต้องครับ
อ่าอ่า
ก็คือมันมาจากคำนั้น
โอเค
ก็คือรุกขะ ก็คือต้นไม้และรุกขกร
อืมเทวดาที่รักษาต้นไม้สำหรับพี่น้องชาวพุทธเนี่ยก็จะเชื่อถือแบบนั้น
ใช่ๆ ใช่ใช่ครับ ก็คือโดยรวมรุกขกรก็จะหมายถึง อ่า หมอต้นไม้ก็ได้
อ๋อโอเค
หรือว่านักศัลยกรรมตัดแต่งต้นไม้ใหญ่ก็ได้
นักศัลยกรรมโอ้โหเหมือนหมอเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ๆ ถูกต้องครับใช่
ตัดแต่งต้นไม้ใหญ่และเน้นว่าต้นไม้ใหญ่ด้วยไม่ใช่ไปทำบอนไซอะไรเล็กๆไม่ไม่ได้ใช่นะ
ใช่ครับ ต้นไม้ใหญ่ใช่ครับ ไม่ ไม่ใช่ครับ
ไม่ได้ไปจัดสวน
ไม่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับต้นไม้ใหญ่อย่างเดียว
เอาไม่ใช่นะโอเคให้พี่น้องจะทำความเข้าใจนะเขาทำต้นไม้ขนาดใหญ่และที่มาที่ไปของมันเป็นยังไงครับทำไมพี่สองคนมารู้จักกันแล้วก็มาทำธุรกิจนี้ได้ครับเนี่ย
อ่า เบื้องต้นก็ต้องย้อนกลับไปประมาณ สองสาม ปีก่อนนะครับก่อนโควิด
อ่า ก่อนโควิดโอเค
ก่อนโควิดครับผม ผมก็คือลูกต้องเข้าโรงเรียนแล้ว แล้วผมก็เลยต้อง
อ่าฮะ
อ่า
โอ้มีลูกแล้วเหรอเนี่ยอ๋อเหรอพี่น้องเห็นกัน
<laughs>
แย่เลย
ใช่ครับ มีแล้วครับสอง
<laughs> ครับ
คน
อัลฮัมดุลิลละห์
อาครับผม ก็คือก็
มาเรียนอยู่
ใช่ครับ ลูกก็ต้องเข้าโรงเรียน ผมก็เลยต้อง
ครับ
ต้อง อ่า ย้ายขึ้นมาจากกระบี่ ปกติอยู่กระบี่ผมก็เป็น อ่า ครูสอนปีนหน้าผาอยู่แล้ว
อ๋อนี่เป็นคนกระบี่จังหวัดกระบี่นะครับอ่าฮะ
ใช่ใช่ครับเป็นครูสอนปีนหน้าผาอยู่ที่จังหวัดกระบี่ใช่ครับ
อ๋อปีนหน้าผาโอเค
แล้วก็เป็นไกด์ ก็พาลูกค้าไปปีนอะไรงี้
ผมเคยไปปีนหน้าผานี่ที่อ่าวนาง
ใช่ ถูกต้องครับอ่าวอ่าวไร่เล
ใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ครับอ่าวนาง
โอเคโอเค
อ่าวไร่เล ก็จะอยู่ใกล้กัน
อ่าฮะอ่าฮะโอเค
ใช่ครับ แล้วทีนี้ก็พอมาอยู่ที่กรุงเทพก็เลย เอ่อ เจอกันกับ ก อ่า กับกัน
อ่า
นะครับ แล้วเขาก็ชวนว่าไปเข้าหลักสูตรอบรมคอร์สรุกขกรไหม
อืม
ซึ่ง ณ ตอนนั้นผมก็กำลังว่างอยู่ เพราะว่าโควิดทำอะไรไม่ได้นะครับจับกลุ่มก็ไม่ได้
อืม อืมอืมอืมนักท่องเที่ยวก็ไม่มี
ใช่ ถูกต้องครับก็เลยไปเข้าหลักสูตรอบรมด้วยกัน
อ่าอืม
สองคน
ครับผม
แล้วก็พออบรมผ่านหลักสูตรเสร็จได้ใบประกาศนียบัตรมา
อืม
อ่า ขึ้นทะเบียนกับสมาคมเป็นธุรกิจนะครับ สอง คนมีหุ้นส่วนกัน อาครับผม
อ๋อ พี่พี่กันครับทำไมอยู่ดีๆไปไปเอาเรื่องนี้เป็นหลักทำไมอยู่ดีๆไปเชิญไปชวนไปเรื่องรุกขกรไม่ได้เห็นมีที่มาที่ไป
ครับ
นี่ดีมาเจอกันเอ้าบางไปเรียนตัดต้นไม้กันดีกว่ามันมาไง
ครับ ก็พอดีมาทราบว่าบางหลนสอนปีนเขา
อ่าอ่าอ่า
ผมก็เคยปีนแต่ว่าไม่ชำนาญก็เลย
โอ้
ให้ให้พี่หลนช่วยสอน
ครับครับ
ทีนี้ก็เลย พอรู้ว่าพี่หลนรู้เรื่องเงื่อนเชือกแล้วก็เคยตัดต้นไม้อยู่แล้วเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยชวนกันไปเรียน
โอ้
แต่ก่อนหน้านี้พอดีที่มาสนเรื่องต้นไม้เพราะว่ายาวต้องย้อนกลับไปไกลอีกเหมือนกัน
ได้เลยได้เลยฮะได้เลยครับ
พอดีทางหมู่บ้านเขาให้คนมาตัดในหมู่บ้านนะครับ แล้วทีนี้ก็ตัดผิดวิธีตัดกุด
อืม
ก็เลยเกิดปัญหา
ๆแล้วก็มีปัญหากันถึงกับแจ้งความอะไรกันเลยทีเดียว
โอ้โห
ก็เลยเชิญกรมป่าไม้มาสอนคนในหมู่บ้านว่า
ครับครับ อืม
วิธีการตัดที่ถูกต้องควรจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย พอมาทราบว่าเอ้ยมีการโรยตัว
อ๋อ อ่า
ต้องใช้เงื่อนเชือกเยอะอะไรเงี้ยครับก็เลยสนใจเริ่มหาข้อมูล ตอนนี้เป็น
เมืองไทยแทบไม่มี
ใช่ครับ ตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการบุคลากรอย่างเยอะเลยครับ
โอเค เออนี่คือที่มาที่ไปของบริษัทตั้งชื่อบริษัทอะไรฮะคนรักต้นไม้
คนรักต้นไม้ครับ <laughs>
โอ้มาชาอัลลอฮ์สามารถใช้บริการได้แล้วก็ทำงานรับงานประเภทไหนบ้างครับ
หลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับต้นไม้ใหญ่
อืม
เลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีต้นไม้เล็กไม่มีไม้พุ่มไม่มีสวนจะเป็นต้นไม้ใหญ่เพราะว่าต้นไม้ใหญ่ที่เจอแล้วก็ที่เห็นกันทั่วไปเลยนะครับ
อ๋อ ครับ
เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผิดหมดเลยวิธีการตัด
ตัดผิดวิธี
ใช่ครับก็เลยทำให้ต้นอ่าก็เลยทำให้ต้นไม้เนี่ยมีแผล
อ๋อ
แล้วก็ยืนต้นตายบ้าง
อ๋อ
มีแผลผุโพงแล้วก็เสี่ยงที่จะล้มบ้างเนี่ยครับก็เลยต้องมีวิชาชีพเหมือนกับพวกผมเพื่อที่จะเข้าไปคอยดูแลแล้วก็จัดการหรือว่าให้คำแนะนำที่ถูกต้องว่าหลักการตัดแต่งที่ถูกและก็ดีปลอดภัยสำหรับต้นไม้แล้วก็บุคคลหรือว่าทรัพย์สินเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับผม อืม โอ้ โอ้นี่เข้ากับหลักการของอิสลามที่ว่าด้วยเรื่องของการมีส่วนในการดูแล
ต้นไม้
ต้นไม้ดูแลโลกฉะนั้นเรื่องนี้ก็ถือว่าได้ผลบุญนะเนี่ยผมว่านะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
ในการที่เราทำแล้วก็ดูแลรักษาผมเข้าใจคำว่าหมอละอันที่จริงเนี่ยถ้าไม่มีหมอเนี่ยป่านนี้ต้นไม้สูงๆเนี่ยคนตัดก็คือเรียกมาเอาฟัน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 
ครับผม อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยมาก่อนนี่ก็เป็นมีมีที่อยู่นิดนึงก็มีต้นไม้ใหญ่เราก็จัดการตัดแต่งก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะมันต้องขึ้นสูงมาก
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้นี่เคยรับงานแบบไหนมาบ้างที่ที่เอ่อรับเป็นประจำนี่แบบไหนฮะเห็นที่ที่เราเห็นเนี่ยต้นสน
ใช่ครับต้นสนอ่าก็ มีความสูงต้นสนที่กำลังทำอยู่ทุกวันนี้ก็จะมีความสูงประมาณอ่าสิบห้าถึงยี่สิบห้าเมตรบางต้นก็ถึงสามสิบเมตรครับ
โอ้ โอ้โหประมาณสักตึกสิบชั้นนะ
อ่าใช่ครับแต่ว่าเราจะไม่ปีนไปจนสุดยอดนะครับเราจะปีนเท่าที่เราคิดว่ามันปลอดภัยสำหรับตัวเราในการทำงาน
อ่าฮะอ่าฮะ ใช้ทักษะในการที่เป็นอ่าเขาเรียกอะไรนักปีนเขา
นักปีนหน้าผานักปีนเขาอ่าใช้ได้ใช้ได้ครับ
นักปีนหน้าผา นะฮะเขาเรียกอะไร cliff อะไรนะ cliffhanger
อ่า Cliffhanger เหรอครับ
ใช่ไหมใช่อย่างนั้นได้ไหม
<chuckles> ก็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 พอไปได้ครับ
อ่าแต่อันนี้เป็น tree hanger นะเราเกาะต้นไม้นะฮะในการที่จะปีนลงมาใช้อุปกรณ์เห็นว่าใช้อุปกรณ์เยอะมากนี่นี่ดูดูที่กางเกงที่เขานี่มีมีดด้วย
<laughs> อาครับก็ใช่ครับนี่ครับ
อ่านะฮะใครไม่รู้เนี่ย นี่ฮะโอ้โหนี่ถือ
อาวุธครับ
ถืออาวุธด้วยนะฮะแต่เป็นอาวุธในการเหมือนมีดผ่าตัด
อาวุธประจำกายครับ อา
ในการดูแลรักษาต้นไม้นะครับ
ใช่ใช่ครับ
แสดงว่าเดี๋ยวเราอยากจะต้องให้พี่เนี่ยพาไป ดูอาวุธของพี่ต่างๆในการใช้งานหน่อยว่าปีที่มาที่ไปยังไงและอาจจะให้เผื่อใครที่เขาสนใจนี่รับงานนี่รับงานเฉพาะในในกรุงเทพหรือว่าทั่วประเทศฮะ
เอ่อ จริง ๆ ก็รับทั่วประเทศนะครับ ถ้าสมมุติลูกค้ามีกำลังจ่าย
ช่วยเหลือค่าใช้จ่าย
ใช่ครับ
ในการในการที่จะตัดนี่ตอนนี้งานเยอะไหมฮะ
ก็คิวยาวไปจนถึงสิ้นเดือนเลยครับ
โอ้โหมาชาอัลลอฮ์เป็นธุรกิจที่ผมว่าคงไม่เคยได้ยินกันหลายคนคงไม่เคยได้ยินและเชื่อว่าพี่น้องที่เป็น landlord ต่างๆเจ้าของที่ดินต่างๆตอนนี้เนี่ยเขามีประเด็นในเรื่องของของการเก็บภาษีด้วยนะพี่น้องที่มีต้นไม้สูงใหญ่อยากจะตัดแต่งพื้นที่เอามาทำการเพาะปลูกมาทำบ้านมาทำบ้านตากอากาศเนี่ยผมว่าอันนี้ work มากเลยแล้วเดี๋ยวไปดูผลงานของพวกเขากันด้วยครับว่าพวกเขาทำงานออกมาแล้วเป็นยังไงที่บอกว่ามันถูกต้องเครื่องไม้เครื่องมือจำเป็นต้องเป็นยังไงใช้เฉพาะเชือกกับคนใช้ขวานหรือเปล่าหรือยังไงงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันพี่สะดวกไหมครับวันนี้รบกวนหน่อยเนาะครับผมไปครับไป
ได้ครับได้ครับ
เอาละครับตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณที่ที่พี่เขาทำงานแล้วนะครับแล้วก็อยากจะให้พี่น้องเห็นเนี่ยโอ้โหอุปกรณ์เพียบจริงๆเลยนะฮะอยากให้พี่แนะนำหน่อยก่อนที่จะแนะนำเนี่ยอยากให้เล่าให้ฟังก่อนว่าการทำงานที่เกี่ยวกับต้นไม้เนี่ยกับการปีนเขาเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างฮะ
ครับ คือจะบอกว่าปีนต้นไม้กับปีนหน้าผาปีน
ครับ
อ่า
อาปีนหน้าผาขอโทษที
ปีนหน้าผาเนี่ย หน้าผามันจะอยู่กับที่ มันจะไม่ขยับ
โอ้ใช่แน่นอน
แน่นอนนะครับอ่า
แน่นอน
แต่ว่าถ้าเป็นต้นไม้อะ ต้นไม้มันจะขยับ หรือว่ามันจะไหวเอนไปตามลม
อ๋อ
นะครับ ซึ่งทีเนี้ยอุปกรณ์ที่เราใช้อะ ทั้งปีนหน้าผาและก็ต้นไม้อะ บางอย่างนะครับใช้ร่วมกันได้ แต่บางอย่างก็ไม่ควรจะใช้ร่วมกันนะครับเพราะมันจะเป็น
อือฮึ โอ้
อ่า ใช้งานแบบผิดประเภท
ครับ
นะครับผม ความปลอดภัยก็จะเหลือน้อยลง
แสดงว่าอุปกรณ์เนี่ยคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันทั้งหมด
ใช่ครับ ไม่เหมือนกันทั้งหมดครับใช้ได้แค่บางอย่างนะครับ
อ๋อ ครับ
ใช้ได้แค่บางอย่างเพราะว่าต้นไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ
อืม
งานต้นไม้ เพราะว่า
อ๋อ
เอ่อ เราไม่รู้ว่ากิ่งไม้ที่เรายืน ยืนอยู่เนี่ย หรือว่าห้อยตัวอยู่เนี่ย
ครับ
มันจะหักมาตอนไหน
อืม
อ่า
เพราะฉะนั้นเรื่อง safety นี่ต้องเต็มที่
ถูกต้องครับ แล้วก็การประเมินความเสี่ยงของการทำงาน หรือว่าจะเป็นตัวเราเอง หรือบุคคลอื่นเนี่ยก็ต้องมีความสำคัญเหมือนกัน
อืม อ๋อฮะ
ครับผม ไม่ได้หมายความว่าไปถึงตั้งอุปกรณ์แล้วก็ปีนเลย ไม่ใช่นะครับต้องประเมินก่อน
ไม่ใช่ ต้องประเมินก่อนต้นไม้ต้นนี้เป็นยังไงดูมุมดูอะไรเหมือนกับคุณหมอจริงๆนะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือต้องดูก่อนว่าจะเอาเชือกไปไว้ตรงไหน จะขึ้นทางไหน จะเอากิ่งลงทางไหน
อืม อืม
จะโดนอะไรหรือเปล่า อะไรที่ไม่ควรจะโดน หรือว่าอะไรอย่างงี้ อา ครับผม
ผมเห็นพี่เขาใส่ชุดอย่างนี้
อา ครับ
นี่นี่คือชุดที่จะทำงาน
ใช่ครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับ
นะฮะ
ที่ใช้ในการปีนต้นไม้
โอเคครับครับ
นะครับ ทุกคนต้องมีเลยเนี่ยส่วนตัวนะครับคือเข็มขัดนะครับเข็มขัด
อ่าฮะอ่าฮะครับ โอเค
ก็จะมี อ่าแล้วแต่ความชอบนะครับ
โอ้โฮ ครับ
แล้วแต่ความชอบก็จะมีหลายยี่ห้อ
อือฮึ
นะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยก็จะมีสายตรงนี้ด้านหน้า
อืม นี่เป็นเป็นเชือกที่เหมือนเล่นสกีเลย เมื่อก่อนผมเคยเล่นสกีเนี่ยใช้เชือกแบบเนี้ย
อ๋อ
มันจะเหนียวมาก
อ่าใช่ครับใช่ครับ
เหนียวมากครับใช่
ก็เอ่อเชือกสามารถรับน้ำหนักได้ประมาณนะครับสองตันขึ้นไป
อ
หนึ่งจุดแปดตันจนถึงเอ่อสามจุดห้า
ื ม
หรือ สามจุดเจ็ดตัน
โอ้โฮสบายเลยพวกเรานี่ไม่ถึงตันแน่นอน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะครับเออ
แล้วทีนี้ก็จะไล่ลำดับไปเป็นอย่างอื่นอย่างเช่นเอ่อตะขอเกี่ยวยึดโยง
เนี่ยครับ หยิบ ด หยิบดูได้ไหมครับพี่?
ได้ครับ
โอเค
นี่ครับ อันนี้คือจะเป็นตะขอนะครับ
โอ้ อันนี้ไม่ได้เอาไว้ขายนะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เยอะมากเลยนะครับ
จริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าเราจะใช้ไม่เยอะนะครับ
โอ้โฮ จริงเหรอโอ้โฮ
ก็คือมันก็ต้องใช้ไปตามสถานการณ์แล้วก็ตามงาน
อะฮะ อือ
เพราะว่าเราจะแบกทุกอย่างไปกับตัวเนี่ย
ๆ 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 ไม่ไหวหนักตายเลยเนี่ยโอ้โฮ
ไม่ใช่ครับ
เนี่ยแต่ละอันนี้แข็งแน่นปึ้กเลยนะครับ
ใช่ครับ ก็หลายกิโลอยู่อ่าครับผม
อืม
อันนี้ก็จะเป็นตะขอนะครับ เราเรียกว่าตะขอเชื่อมต่อหรือว่าชื่อ carabiner หรือ locking carabiner นะครับ
อ๋อ ครับ
ก็จะมีหลายรูปแบบนะครับเนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ อืม ๆๆ
อ่าครับ แต่ละรูป
แต่ละอันมีความต่างกัน มีความการใช้งานต่างกัน
ต่างต่างใช่ครับ แต่ละอันก็จะมีความต่างกัน
อ๋อ
แล้วก็ประเภทการใช้งานก็ควรจะเหมาะกับประเภทของอ่า
อือฮึ
carabiner นะครับ
ผมเชื่อว่าคนที่รับตัดต้นไม้ส่วนใหญ่ไม่มีหรอก พวกนี้เขาไม่ เขาไม่สนใจแน่นอน
อ่าครับผมแต่จริงๆอ่ะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องมีนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยคือตัวที่ช่วยชีวิตเรานะครับคือมีเข็มขัดก็จริง
อือ ๆ ๆ อ๋อ
แต่ไม่มีตัวเนี้ยเราก็ใช้งานไม่ได้
ครับ
เราก็ปีนไม่ได้นะครับทุกอย่างมันต้องใช้ร่วมกัน
อือๆ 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 เพราะฉะนั้นเรื่อง safety นี่มันมี มันมี ต้อง ต้อง เขาเรียกว่า ต้องมีมาตรฐานของมันด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อันนู้นรอกหรือไงครับ ไอ้เหลือง ๆ นั่นน่ะ
อ่าตัวสีเหลืองนี้จะเป็นตัวอุปกรณ์ควบคุมเชือกครับ
อ๋อ ที่เขาแบบเวลาโรยตัวแล้วก็ปล่อย แล้วก็จับ แล้วก็ปล่อย แล้วก็จับ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ชื่อชื่อของมันก็คือกรีกรีแต่ว่าอุปกรณ์ควบคุมเชือกเนี่ยจะมีหลายประเภทนะครับจะมีหลักๆอยู่สองประเภทคือแบบ
อืม ครับ อือฮึ ๆ
manual กับ auto
อะฮะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็น auto นะครับก็
ยังไงครับ ออโต คือ
คือถ้าอ่าอันนี้จะเป็นฝั่งนะครับเอาไว้เกี่ยวกับต้นไม้หรือเกี่ยวกับหน้าผา
ฝั่งนี้หรืออา
ใช่ครับ
ฝั่งนี้ อะ สมมุติว่าผมเป็นต้นไม้อะ
อ่าใช่ครับอ่าแล้วทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติเราเอาตัวนี้นะครับ
อาอย่างงี้อะ ครับ
เกี่ยวเข้าอย่างนี้นะครับ
อืม
อันเนี้ยมันก็จะช่วยช่วยล็อกเอาไว้เห็นไหมครับ
อ๋อ ไม่ดึงกลับ มันเป็นทางเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้มันหลด หลุดก็คือไป แล้วก็พอดึ ยกก็หลุด เอ๊ย ยกก็นิ่ง ยกก็นิ่ง
ใช่ใช่ครับ
พอมีน้ำหนักดึง
ต้อง
อา
มันก็จะล็อก
มีน้ำแต่ว่าต้องมีน้ำหนักอยู่บนนี้นะครับอ่าอันเนี้ยเราสามารถที่จะใช้งานแบบปล่อยมือก็ได้
อา ๆ ๆโอเค โอเค โอเค
นะครับแต่ว่าทางที่ดีก็คือควรจะมีมือไว้สักข้างหนึ่งเวลาเวลาใช้งานนะครับถ้าที่ดีก็คือสองข้าง
อะฮะ อันนี้เป็นอุปกรณ์รักษาความปลอดภัย แล้วเวลาขึ้นไปเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วเอาอะไรไปตัดครับ?
เวลาเราขึ้นไปเราจะมีเลื่อยประจำกาย
โอ้โฮ
นะครับ
พี่โหดมากเลย ยาวเฟ้ยเลยนะฮะ
เป็นเป็นเลื่อยประจำกายนะครับ
ครับ
อันนี้เราเรียกว่าเลื่อยมือ
ด้วยมือ
นะครับใช่ครับผมก็ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ
ครับ
ซึ่งอ่าก็มีหลายยี่ห้ออ่าที่อันนี้อันนี้ก็จะเป็นที่ขานะครับ อันนี้ติดขา
อ๋อแล้วแต่อันนี้ตัวที่เขาเรียกปอกมันอ่ะแล้วแต่ว่าจะพกยังไงสะดวก
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้ผมก็เป็นแบบห้อย
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าครับผมเพราะว่าบางทีแขนสั้นครับ <laughs> ยื่นไม่ค่อยถึงอ่าครับผมก็จะห้อยติดกับเอว
<laughs> ใช่ใช่ อ่า โอเค
อ่าครับผมแล้วก็จะเป็นเลื่อยยนต์นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นเลื่อยยนต์แล้ว
อ๋อนี่ไม่ใช่ไฟฟ้าเนาะเป็นเป็นเครื่องยนต์นะอ่า
ไม่ใช่ไฟฟ้าครับเป็นเครื่องยนต์ครับใช้น้ำมันถ้าเอ่อถ้าใช้ไฟฟ้ามันจะมีข้อจำกัดเกี่ยวกับปริมาณการตัด
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าเรา
แป๊บเดียวแบตหมดอะไรเงี้ย
อ่าใช่ถูกต้องครับ แล้วก็มันก็ต้องมีแบตสำรอง
อ๋อ
หรือถ้าสมมุติไปตัดที่ไหนที่มันไม่มีไฟฟ้าไปถึง
อืมอืม
เราก็จะเสียเปรียบตรงนี้ ถ้าสมมติแบตเตอรี่หมดก็คือหมดเลย
คือ อันนี้คือเหมือนกับไอ้เครื่องสูบน้ำที่กระชากฟึ่มฟึ่มฟึ่มใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้ใช้น้ำมัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าแต่ว่าจะมีข้อเสียคือเสียง
เสียงจะดัง
ใช่ครับผม
ลองลองกระชากสักทีได้ไหมพี่ดังแค่ไหนเนี่ย โอ้โห อ๋อ โอ้โห แหม อันนู้นตัวใหญ่กว่า
อ่ะ ใช่ครับ อันนี้ตัวใหญ่กว่าก็ แรงม้าจะเยอะกว่านะครับ แล้วก็ความยาวของบาร์ก็จะเยอะกว่านะครับ
อ๋อ
ราคาก็จะสูงกว่า
<laughs> แน่นอน
นะครับ <laughs> นะครับ
เห็นเมื่อกี้นี้เขาบอกว่าของพวกนี้ไม่ใช่ของที่จะมาซื้อแบบถูกๆเอามาใช้ของอะไรที่แบบไม่ไม่มีคุณภาพด้วย
เอ่อใช่ครับ คือเอาเอาจริงๆนะครับ เมื่อก่อนเคยใช้ของราคาหลักพัน
อือฮึ
แต่ใช้ได้ตามราคาครับสองเดือนพัง
พังอ่า
ใช่ครับก็เลยต้องซื้อของที่มีคุณภาพ อย่างเช่นตัวเล็กเนี่ยก็หมื่นสี่
จริงเหรอ
ใช่ครับ ตัวเล็กนี้หมื่นสี่
ผมเห็นในขอโทษนะเว็บไซต์ออนไลน์นี่อันไม่กี่ตังค์เนี่ยพันกว่าบาทสองพัน
ใช่นั่นแหละครับ ก็ได้สองเดือนครับ
ได้สองเดือนดีนะที่ผมไม่ซื้อ
ได้สองเดือนครับ ผมใช้มาสองปีตัวเนี้ยยังไม่เคยซ่อมอะไรเลย
อ๋อ
นะครับ อย่างมากก็อาจจะเปลี่ยนแค่โซ่ เพราะ
แล้วก็ maintenance ประจำ
อ่าใช่ใช่ถูกต้องครับ
น้ำมันน้ำมัน โอเค
ตัวนี้ก็หมื่นเก้าครับ
โอ้โหเกือบสองหมื่นนะเนี่ยไม่
ใช่ครับ ตัวนี้ก็หมื่นเก้า
ไม่ธรรมดาแต่ผมเชื่อว่าไอ้พวงเนี้ยไม่ถูก
ก็ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้รวมๆกันก็หลักแสนแล้วครับ
ครับ จริงเหรอฮะ
ใช่ครับ
เฮ้ยโอ้โหดู
ที่จับนี่ก็สองหมื่นเลยนะครับ
นี่สองหมื่นฮะเดี๋ยวผมเอากลับดีกว่า <laughs> นี่ iPhone พอได้นะเนี่ยแต่ว่ามันรอดไม่รอบเอวผมเท่านั้นเองโอ้ดูนะครับพี่น้องดูนี่นี่คือมืออาชีพก็ทำงานกัน
<laughs> อย่าเลยครับ <laughs> อ่าครับ อ่าครับผม
นะฮะแสดงว่าเราต้องรู้พวกเงื่อนต่างๆด้วย
ถูกต้องครับ เราต้องรู้จักเงื่อน เราต้องรู้จักอุปกรณ์ เพราะว่าถ้าสมมุติเรารู้อย่างเดียว แต่อีกอย่างเราไม่รู้ เราก็จะใช้งานร่วมกันไม่ได้ อ่าครับผม
อืม
แล้วก็ต้องมีการพลิกแพลง
อืมอืมอืม
เวลาเจอหน้างานที่มันต่างกัน เราก็ต้องพลิกแพลงเพื่อที่จะให้ปลอดภัยสำหรับตัวเรา แล้วก็ปลอดภัยสำหรับพื้นที่
ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ทุกคนจะเป็นและไม่ใช่ทุกคนจะได้นะพี่กันนะคือคือบางโหลนเนี่ยเขาเขาได้เรื่องนี้มาอยู่แล้วมันก็เลยเป็นทุนเดิมในการที่เขาจะมาต่อยอดเอ้ยดูเออมันมันน่าจะยังไงเพราะถ้าพี่น้องเห็นต้นต้นต้นไม้ต้นนี้ผมยังไม่รู้ว่าจะปีนยังไงเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
คือมันไม่มีกิ่งใหญ่ไง
<laughs> อ่าครับ
เออมันไม่มีกิ่งใหญ่ๆให้ผมเหยียบผมร่วงหักแน่นอนแต่มันต้องมีเทคนิคในการทำงานมีอะไรที่จะโชว์พวกเราอีกครับมีอุปกรณ์ชิ้นไหนอีกไหมฮะ
ใช่ครับ
ไล่ตั้งแต่เริ่ม
อ่าได้ตั้งแต่เริ่มเลยครับ
ไล่ตั้งแต่เริ่มก็จะเริ่มจาก อันนี้เป็นลูกโยนนะครับ
ลูกโยนนะฮะ
อันนี้เป็นกระเป๋าโยนครับ throw bag นะครับ
อ่า
คือใน throw bag หรือว่ากระเป๋าโยนก็จะมีสามสองอย่างประกอบกันนะครับก็
ไม่มีงูนะฮะไม่มี
ไม่มี <laughs> ก็จะมีลูกโยนครับ
<laughs> ครับเออ
อ่านี่อันนี้ลูกโยนนะครับ แล้วก็จะมีเชือกโยนหรือว่า
เออ
throw ball หรือว่า throw bag นะครับ
อ่า ก็ไว้โยนขึ้นมา throw ที่แบบว่าโยนนะนะฮะโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็เป็น throw line นะครับ
อือฮึ
หรือว่าเชือกโยนก็คือเบื้องต้นเราก็จะเอาสองอย่างเนี่ยผูกเข้าหากันนะครับ
ครับ อือฮึ
ผูกเข้าหากัน แล้วก็ต้นไหนที่เราจะปีน เราก็ต้องเล็งไว้ก่อนว่ากิ่งไหนที่เราจะใช้ในการรับน้ำหนักเชือก แล้วรับน้ำหนักตัวเราเอง ไม่ได้ว่าปิดตาโยนจะเอากิ่งไหนก็ได้ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้
โอ้ เออไม่ได้
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าไอ้กิ่งที่เราเลือกเนี่ยบางทีมันอาจจะ
โอ้ เปราะรับน้ำหนักไม่ได้อืม
ใช่ถูกต้องใช่ เพราะฉะนั้นทุกครั้งหลังจากที่เราเซตเชือกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้องมีการ test ก่อน
อือฮึ
test โดยการห้อยตัว
อืม
ในพื้นที่ต่ำๆถ้าจะตกก็ตกแค่ระยะ สาม สี่ ห้าสิบ เซนตรงนั้นแหละ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าว่ามันอยู่หรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า
อ่าถ้าสมมุติว่าตอน test ก่อนขึ้นผ่าน นั่นหมายความว่าอ่าผ่านสามารถขึ้นได้
อืม สามารถขึ้นได้ต้องอย่างต้นนี้ผมยังไม่เห็นมีกิ่งเนี่ยถ้าพี่ดูต้นนี้เนี่ยมันก็จะต้องเล็งว่ากิ่งไหนที่จะมีความสามารถรับน้ำหนักแล้วก็โยนขึ้นไปเพื่อให้มันไปคล้องอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็นำเป็นเหมือนเชือกนำเชือกใหญ่ขึ้นไป
ใช่ครับถูกต้องครับ ใช่ครับ
อ๋อ โอ้มันมีเทคนิคของมันต่อไปอะไรอีกครับหลังจากโยนนี้ขึ้นไปเกี่ยวแล้ว
ก็จะเป็นเชือกหลัก
จะเป็นเชือกแล้วครับ
Lifeline
อ่า
นี่ครับจะเป็น main line หรือ lifeline นะครับ
ฮะ
ซึ่ง
lifeline นะฮะคือเชือกสำหรับชีวิตเลยแหละอ่า
ชีวิตใช่ครับก็จะมีหลายขนาดครับ
ครับ
จะใช้ตั้งแต่ขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรขึ้นไป
เอ็ดมิลก็คือเซนกว่าๆอ่ะ
ใช่ครับ เส้นสีส้มนี้ก็คือ สิบเอ็ด มิลนะครับ
ครับ
อันนี้จะเป็น สิบเอ็ดจุดแปด
โอ้โห
ก็คือถ้าเทียบกันก็จะเห็นความต่างหน่อยหนึ่งนะครับ
เอออืมอืมอืมอันอันฟ้านี่หนากว่า
อ่าใช่ครับผม
ใช่ใช่
ซึ่งจริงๆก็แต่ละประเภทของเชือกเนี่ยก็จะใช้งานที่ใกล้เคียงกัน
ครับ
นะครับ แต่ว่าการรับน้ำหนักแล้วก็ปริมาณน้ำหนักของเชือกแต่ละเส้นก็จะต่างกัน
อืมอืมอืม
นะครับถ้าเกิดเล็กกว่า สิบเอ็ด มิลเนี่ยก็ใช้งานได้แต่ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ เพราะว่าเวลาจับอะไรเงี้ยมันมันมันไม่ค่อยถนัด
อ๋อใช่อันนี้อันนี้มันจะอ่า
มันเล็ก ใช่ครับ แต่ถ้าสมมุติว่าไป สิบสอง สิบสาม มิลได้ไหมก็ได้ แต่ค่อนข้างที่จะใหญ่บางทีก็เทอะทะหรือน้ำหนักเยอะ
เออ อืมอืมอืมเหมือนกำไม่ทั่วไม่รอบมันจะไม่หนักไม่แน่นเวลาโยงตัว
อ่าใช่ใช่ครับ ใช่ครับผม
ก็คือตัวนี้ถ้าผมผมพูดภาษาบ้านๆนะอันเนี้ยคือเชือกนำ
อ่าครับอันนี้เชือกนำ
เชือกนำนะอ่านำแล้วก็เพื่อจะโยงเชือกใหญ่นี้ขึ้นไป
ใช่ครับ
อ๋อ
อ่าครับผม ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็มาโยงกับไอ้ที่เอวเรา
โยนเข้าเข็มขัดเนี่ยครับ
เข็มขัดนี่
ใช่ครับ
โอ้แล้วก็อันนี้ต้องใช้แรงนะที่เหลือก็ทักษะละ
ใช่ครับ ทีนี้ก็จะอ่าเป็นการปีนแล้วครับเป็นเป็นการปีนขึ้นไปก็จะปีนแบบใช้อุปกรณ์ช่วยหรือจะปีนแบบใช้แรงตัวเองก็ได้
อืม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  ครับ
ขึ้นอยู่กับต้นไม้นะครับถ้าสมมุติมีอุปกรณ์ช่วยก็จะเป็นตัวนี้
เออเออเออ ครับ
นะครับ เป็นตัวนี้ knee extender นะครับ
โอ้คือช่วยเข่าให้แข็งแรงขึ้นอ่า
ใช่ใช่ครับอ่าแล้วก็จะมีฟุตนะครับ อันนี้ก็จะใส่ไว้ตรงขาตรงเท้าเลย
อ๋อเหมือนที่เหยียบเหมือนที่เหยียบขึ้นไปเหมือนมาขึ้นม้าอืม
นะครับ ถูกต้องครับอ่า ใช่ครับผมข้างหนึ่งก็จะอยู่ตรงเท้า อีกข้างหนึ่งก็จะอยู่ประมาณหัวเข่าอย่างนี้
อ่าฮะ หัวเข่า อ๋
แล้วเวลาปีนก็จะคล้ายๆกับการเดินขึ้นบันได ถ้านึกภาพออกนะครับ
อ่ายกขาข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งขึ้นอีกข้างหนึ่งขึ้นอ๋อผมก็เห็นทหารเนี่ย
ใช่ใช่ถูกต้องครับอ่า อ่าครับ
ของของไออเมริกันเนี่ยมันมันใช้วิธีนี้เวลาปีน
อ่าใช่ใช่ครับอันเนี้ยวิธีเนี้ยก็จะประหยัดแรงหน่อยจะขึ้นได้เร็ว
อ๋อโอเค อ่าฮะ อืม
อ่าครับผมแต่ว่าเราจะใช้วิธีเนี้ยส่วนมากในกรณีที่มันต้องขึ้นในระยะที่สูง
อืม
สิบเมตรสิบสอง สิบห้าเมตรยี่สิบเมตรอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมุติเราจะใช้แขนดึงตลอดสิบเมตรยี่สิบเมตรก็กว่าจะถึงก็เหนื่อยอยู่
อืมอืม อืม อืม อืมอืม
อ่าครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นความสูงที่สี่ห้าเมตรหรือไม่สิบเมตรอะไรเงี้ยเราก็จะบางทีเราก็จะใช้แขนของตัวเราเองก็คือดึงปุ๊บดึงดึงแล้วก็ล็อกเอาไว้
ครับ อ่า ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นพี่ทั้งสองคนเนี่ยไม่เคยถอดเลย
หมวก
นั่นคือหมวก
ใช่ครับ
หมวกแล้วก็มีอันนี้มีหูฟังด้วยนะเอาไว้ฟังฟังฟังอัลกุรอานตอนที่อยู่มันจะ
<laughs> ตอนทำงานครับ <laughs>
อ๋อปิดหูแหมหล่อเลยนะเมื่อกี้นะหล่อเลยนะปิดหูเวลาที่เสียงใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ ใช่ครับคือ
หมวกนี่จำเป็นด้วย
จำเป็นครับคือเป็นอุปกรณ์ประจำกายลำดับแรกที่ต้องคิดถึงก่อนที่จะเข้าหน้างาน
อืมอืม
เพราะว่าเวลาเราเดินผ่านต้นไม้เนี่ยเราไม่รู้ว่าต้นไม้ที่เราเดินผ่านอ่ะมันจะมีกิ่งที่มันเคยหักแล้วมันคาอยู่หรือมันค้างอยู่หล่นใส่หัวเราบ้างหรือเปล่า
อืมอืมอืม
อย่างอย่างนี้คือถ้าสมมุติว่าหัวปลอดภัยอย่างอื่นนี่โอเค
อืม
ไม่มีปัญหานะครับยังซ่อมได้
ยังซ่อมได้นะ สมองนี่ไม่ได้แล้วนะครับ
<chuckles> ใช่ครับ
พี่ถามหน่อยเคยประสบอุบัติเหตุไหมหล่นร่วงอะไรเงี้ย
ครับ ถามว่าเคยมีไหมจะบอกว่าไม่เคยเลยก็ไม่ใช่เคยมีครับแต่ว่าเป็นการตกที่เล็กๆน้อยๆเพราะว่าเรามีอุปกรณ์
อืม โอเค ทำดี
นะครับเรามีเชือกเรามีเข็มขัดเรามีหมวก
อืม อืมอืม
นะครับคือไม่ถึงกับว่าแข้งขาหักไม่ถึงขนาดนั้นนะครับอาจจะเป็นถลงถลอกนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยมีมีบ้างครับ
โอ้ทำดีนะ อืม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 มันต้องมีนะพี่นะเรื่องปกตินะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับผม
อัลฮัมดุลิลละห์นี่เป็นงานที่พี่น้องครับไม่น่าเชื่อว่ามันเป็นกิจกรรมที่มีน้อยมากในเมืองไทยผมนี่เคยดูสารคดีต่างประเทศ
ใช่ครับ
และมีเยอะมากเลยนะครับที่ที่ประเทศทางตะวันตกเนี่ยเขาทำกันโดยถึงประเทศที่เจริญแล้วไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรืออะไรต่ออะไรเพราะอะไรครับพี่
ใช่ครับ เอ่อคือจริงๆอาชีพแบบเนี้ยถ้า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 พูดถึงเนี่ยครับเมืองนอกเขามีมานานแล้วแหละเขาให้ความสำคัญกับต้นไม้นะครับเขา
อืมฮึ
เอ่อเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วก็เขาไม่ได้ลืมไม่ได้ลืมธรรมชาตินะครับไม่ได้ลืมต้นไม้
อืม ผมชอบคำนี้ให้ความสำคัญกับต้นไม้
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็นบ้านเราเนี่ย คนส่วนมากนะครับจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับต้นไม้จะเห็นว่าต้นไม้อะเป็นปัญหา
อืม โอ้
จะจะคิดกันอย่างนั้น
โหพี่พูด ตรงปัญหาเลยตรงตรงจุด
จะคิดกันอย่างนั้นอ่าครับไม่ได้คิดว่า
เอามันออกไป เอามันออกไป
<chuckles>
ประมาณนั้นอืม
ใช่ เขาจะไม่คิดว่าต้นไม้อะคือประโยชน์แต่เขาจะคิดว่าต้นไม้คือปัญหา
อืมอืมอืม อืม
แล้วทีนี้เวลาจัดการปัญหาก็คือจัดการแบบผิดๆอ่านั่นแหละครับต้นไม้ก็เลยในเมืองไทยก็เลยเกิดการป่วยเกิดการหักล้มได้ง่ายโค่นง่ายอะไรอย่างนี้
อืม อืมอืม
อ่าครับซึ่งถามว่า มันดีไหมไม่ดีหรอกครับ
อือฮึ
ถ้าถ้าเราดูแลมันดี เราตัดแต่งมันถูกวิธีอ่ะมันก็ไม่หักไม่ล้มใส่บ้านเรา
มันมีประโยชน์มันมันเกื้อกูลเรา
ใช่ ใช่ถูกต้องครับ แล้วก็อากาศที่เราหายใจอยู่ทุกวันนี้ก็มาจากต้นไม้นี่แหละ
ผมชอบคำพูดของพี่ผมพี่บอกว่า มนุษย์เนี่ย ถ้าไม่มีเอ่อถ้ามันต้นไม้เนี่ยต่อให้ไม่มีมนุษย์เนี่ย
ต้นไม้อยู่ได้ครับ
ต้นไม้อยู่ได้
แต่ถ้าสมมุติว่ามนุษย์อยู่โดยที่ไม่มีต้นไม้ มนุษย์อยู่ไม่ได้ครับ เอาอากาศจากไหนหายใจ
ออกซิเจน
ใช่ถูกต้องครับ
เอ่อเรื่องของต้นไม้ผลไม้ความอุดมสมบูรณ์มันเป็นวัฏจักร
ใช่ใช่ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ของธรรมชาติและแน่นอนในกุรอานนี้ก็ได้บอกไว้ถึงความสำคัญของเรื่องเหล่านี้
ของต้นไม้ใช่
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้สิ่งต่างๆเนี่ยขึ้นมาเพื่อที่จะได้มาเอื้อเกื้อหนุนกับมนุษย์
ใช่ครับ
แต่พวกเรามักจะเห็นความสำคัญของตัวเรา
มากกว่า
มากกว่า
ใช่ครับ
โอ้มาชาอัลลอฮ์นี่เป็นสิ่งที่อยากจะมาเป็นบทสรุปของรายการในวันนี้จริงๆนะครับว่าที่พวกพี่เขาทำเนี่ยไม่ใช่ทำเนื่องจากเป็นอาชีพแน่นอนเรื่องของการหาริสกีเนี่ยเป็นสิ่งที่ปกติเราสามารถหาได้เราจำเป็นต้องหาเป็นหนึ่งในหน้าที่ของคนทุกคนหน้าที่ของมุสลิมด้วยและพวกพี่เขาเลือกอาชีพที่สอดคล้องกับหลักการของศาสนานั่นคือการรักษาธรรมชาติต้นไม้ในการดูแลมันจะตัดมันก็ต้องมีรูปแบบมีการรักษาที่ถูกต้องที่เรียนมาโดยท่านได้ไป
นั่นแหละครับ
register นะครับกับเอ่อเขาเรียกอะไรชมรมรุกขกร เป็น
สมาคมครับ
สมาคมไม้นี้นะครับที่โอ้โหผมเห็นอาชีพที่พี่ทำทั้งสองท่านเนี่ยน่าสนใจมากและอยากจะให้พี่น้องที่รับชมไม่ว่าจะทางออนไลน์เพราะเรามีสื่อสารพัดเลยนะฮะทุกสื่อออนไลน์เราไปอยู่หมด
ตัดแต่งต้นไม้โดยรุกขกร
อ่าฮะ
นะครับ นี่คือทางแฟนเพจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
อืม
หรือจะเป็นทางโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สี่ แปด
อ่าที่ขึ้นเบอร์อยู่นี่นะครับพี่น้องเห็นเบอร์ที่จดเลยนะ
นะครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง สามแปดสอง หนึ่งหกสองเก้า
อ่า
อ่าครับผม แล้วอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทาง ไลน์
อ๋อ
นะครับ ก็คือเบอร์โทรศัพท์กับ ไลน์ ก็จะใช้อันเดียวกัน
โอเคสามารถ add ไลน์ได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นี่แหละ
นะครับ แอดไลน์ได้ ได้ครับ
นะครับเอาล่ะครับนี่เป็นธุรกิจที่น่าสนใจและผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจที่เติบโตเพราะว่าเมื่อกี้ผมคุยกับพี่เขาพี่เขาบอกว่ามีงานยาวไปจนถึงนู่นนะฮะหมดเดือนนี้ก็ก็ยังมีงานอยู่รออยู่แล้ว
ยังมีอยู่ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ใช่งานง่ายนะพี่น้องต้องอย่าประเมินว่าเหมือนคนที่จ้างมาตัดต้นไม้นะครับเพราะเขาต้องดูแลขนออกด้วยแล้วก็ตัดให้ถูกต้องตามหลักของรุกขกรที่ว่านี้ด้วยนะครับก็ฝากพี่น้องไว้สำหรับธุรกิจของพี่ครับท้ายนี้ก็มีของเล็กๆน้อยๆเป็นของที่ระลึกนะครับจากทางสถานี
ได้ครับ
White Channel นะครับสถานีความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอันแรกนี่นะครับอ่านี่นะครับก็เป็นกาแฟซึ่งเราก็เป็นช่องทางหนึ่งในการหารายได้มาทำงานศาสนาเป็นกาแฟสมุนไพรนะครับแล้วก็
ได้ครับ อ๋อ นะครับ
มีสินค้าที่เป็นนายพรานพี่น้องก็สามารถมาซื้อได้เช่นกันนะครับเป็นนาฬิกา ที่มีโลโก้ White Channel เผื่อจะเอาไป ดูเวลาหรือไปติดที่ไหนก็ได้ยินดีครับ
นะครับ
ครับและนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้นะครับน่าสนใจไหมล่ะครับพี่น้องสำหรับธุรกิจธุรกรรมของพี่น้องมุสลิมเราในการทำงานแต่ละอย่างเรามีความรู้ความสามารถเยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการพี่น้องเจ้าท่านใดที่มีธุรกิจอยู่อยากจะให้เราช่วยประชาสัมพันธ์ยินดีนะครับโทรศัพท์มาที่หมายเลขที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้แล้วเราจะประชาสัมพันธ์ให้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเป็นรายการเพื่อคืนกำไรสู่สังคมจริงๆครับวันนี้ผมฮุเซนโมมินจากลากันไปก่อนพบกันใหม่ในเทปหน้าอินชาอัลลอฮ์ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์